สวัสดีครับคุณลูกค้าวันนี้อยู่กับต้อมนะครับร้านไทยทรงพลพระรามสอง มีรถบดเข้าใหม่ทั้งหมดเก้าคันนะครับเป็นขนาดสามตันครึ่งและห้าตันนะครับ อ่ามาดูลำแรกกันก่อนครับทุกคันนะครับเป็นเก่าญี่ปุ่นล้วนๆนะครับ อ่าเริ่มจากคันแรกก่อนนะครับเจ้าซาไก ที ดับเบิลยู ห้าศูนย์สองขีดหนึ่งนะครับคันนี้เป็นรถบดสั่นสะเทือนนะครับสั่นหน้านะครับเอวอ่อน ด้านหลังเป็นยางนะครับ สภาพสวยๆรุ่นใหม่ๆ ที ดับเบิลยู ห้าศูนย์สองขีดหนึ่งนะครับตัวนี้โฉมใหม่มากๆนะครับถังเป็นไฟเบอร์เป็นพลาสติกนะครับ เกรดอย่างดีเลยนะฮะสภาพสวยๆนะครับ อ่าลำที่สองนะครับลำที่สอง ห้าตันนะครับตัวนี้ซาไก ที ดับเบิลยู ห้าสอง ห้าศูนย์สองขีดหนึ่งนะครับ อ่ารุ่นเดียวกันเลยนะครับมีสองคันนะครับตัวนี้เจนเดียวกันนะครับสั่นสะเทือนหน้าด้านหลังเป็นยางนะครับอ่าลำถัดมาตัวนี้ครับรุ่นรองมาหนึ่งรุ่นนะครับตัวนี้ก็ใหม่อยู่นะครับเป็น ที ดับเบิลยู ห้าศูนย์สอง ธรรมดานะครับอ่าลักษณะของเขานะครับความต่างนะครับตัวนี้ด้านท้าย ตรงชุดเท้าแขนนะครับ มีแค่อันเดียวนะครับแต่ถ้าขีดหนึ่งนะครับเวอร์ชันใหม่กว่าจะมีสองอันนะครับ ด้านหลังเป็นถังไฟเบอร์เหมือนกันนะครับและ ยางนะครับ เป็นแบบยางคู่นะครับ ทั้งสามลำนี้ขนาดห้าตันราคา ห้าแสน กว่าๆนะครับอ่ะเรามาดูรุ่นสามตันครึ่งนะครับมีกันทั้งหมดหกรายการนะครับอ่ะเริ่มจากคันแรกนะครับเป็นซาไกสามตันครึ่ง ที ดับเบิลยู ห้าศูนย์สองขีดหนึ่งนะครับห้าศูนย์สอง เอ้ยสามห้าสองขีดหนึ่งนะครับตัวนี้ เป็นรถบดสั่นสะเทือนเหมือนกันนะครับสั่นหน้าเอวอ่อนหลังเป็นยางนะครับ สามห้าสองขีดหนึ่งทั้งหมดมี สองรายการนะครับตัวนี้เป็นสามห้าสองธรรมดานะครับอ่ะมาดูความแตกต่างกันเหมือนตัว รุ่นห้าตันเลยครับนี่ตัวนี้นะครับความต่างของเขานะฮะ ส่วนรายการอื่นนะครับถังไฟเบอร์เหมือนกันเอวออนล้อหลังคู่เหมือนกันนะครับ นี่รุ่นใหม่ๆน่าใช้มากๆครับ ตัวน้ำหนักตัวของเขาจริงๆก็อยู่สองตันครึ่งนะครับแต่บดสั่นสะเทือนเนี่ยเขาก็จะเรียกกัน รถบดขนาดสามตันครึ่งนะครับอ่ะซาไกนะครับมีทั้งหมดกันสามรายการนะครับสำหรับคันสีเหลืองนะครับตัวนี้เป็นรุ่นใหม่นะครับสี่แสนกว่าบาทนะครับ และมาทีเด็ดเลยครับตัวนี้ฮิตาชินะครับฮิตาชิ แซด ซี สามห้า ตัวนี้เป็นจากน้องค่ายฮิตาชิน้องค่ายส้มนะครับสภาพสวยมากๆครับตัวนี้ ห้าแสนกว่าบาทนะครับได้กับความโฉมใหม่สภาพสวยๆแบบนี้เลย ถังไฟเบอร์เหมือนกันนะครับ เนื้อตัวเงามากๆเลย และท่านใดที่หารถบดอ่ารถล้อยางนะครับ เป็นแบบนวดหน้ายางนะครับมีเจ็ดล้อตัวขนาดสามตันนะครับเป็นของฮิตาชิ อาร์ ที สามสิบนะครับนี่สภาพสวยตัวนี้เป็นรถบดล้อยางนะครับเจ็ดล้อนะครับลูกค้า อ่าเลี้ยวล้อหลังนะครับ อ่าและมีเบรกดาวหนึ่งรายการนะครับ เบรกดาวตัวนี้จะเป็นซาไกนะครับ ตัวนี้เป็น เอส ดับเบิลยู สามห้าศูนย์ นะครับ เบรกดาวสันหน้าเหล็กหลังเหล็กนะครับ และเอวอ่อนนะครับ ทั้งหมดนี้นะครับ ตัว สาม ตันครึ่งเนี่ยราคา สี่แสน กว่าบาทนะครับ จะมีน้องตัวนี้ที่แพงกว่าเพื่อนนะฮะลูกค้าสนใจเครื่องจักรนำเข้ารถตักรถแมคโครรถเครนนะครับ ติดต่อที่ต้อมได้ครับ ไทยทรงพลพระรามสองยินดีให้บริการนะครับ สวยๆทุกคันครับ พร้อมใช้ ต่อรองได้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมวันนี้ต้อมลาไปก่อน สวัสดีครับ ฝากรถบดสวยๆไว้ด้วยครับ